ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ราคารับซื้อข้าวเปลือกนาปรังของผู้ประกอบการโรงสีที่ท่าข้าว เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้ นายศุภสัณห์ ศิลป์ชูศรี พาณิชย์จังหวัดสุโขทัยได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ราคารับซื้อข้าวเปลือกนาปรังของผู้ประกอบการท่าข้าวพรเทพและโรงสีโชคชัยธัญกิจในพื้นที่ตำบลบ้านใหม่สุขเกษมอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยเพื่อให้เกษตรกรได้รับความเป็นธรรมในการจำหน่ายข้าวเปลือกและเน้นย้ำให้ผู้ประกอบการปิดป้ายแสดงราคารับซื้อข้าวเปลือกการวัดความชื้นข้าวเปลือกการหักลดน้ำหนักสิ่งเจือปนและห้ามไม่ให้คิดค่าชั่งน้ำหนักซึ่งเป็นไปตามประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการฉบับที่ ห้าสิบหก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขการรับซื้อและการแสดงราคารับซื้อข้าวเปลือก ราคารับซื้อข้าวเปลือกเจ้าความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพันห้าร้อย บาทต่อตันหากความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะราคา หกพันห้าร้อย บาทถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน News24 กิติพรดวงจันทร์ภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน